มาในเป้าหมายที่สองครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับต้องการที่จะเพิ่มพละกำลังหรือว่าเพิ่มความหนักในการยกของคุณครับผม คุณจำเป็นจะต้องใช้อีกรหัสหนึ่งนะครับผมจะใช้รหัสเดิมไม่ได้นะครับ โดยที่รหัสที่เราจะใช้ครับมี สอง ตัวหลักๆครับ นั่นคือ สอง หนึ่ง x ศูนย์ นะครับ กับอีกรหัสหนึ่งครับผมคือ หนึ่ง ศูนย์ x ศูนย์ นะครับ X ในที่นี้คือ explosive ครับผมก็คือการระเบิดออกไปนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมจะฝึกท่า bench press ใช่ไหมครับ จังหวะที่ผมผ่อนลง ผมจะผ่อนลงในระยะเวลา สอง วินาทีครับ จังหวะที่ผมลงมาที่ bottom pause ก็คือตัวที่ล่างสุดนะครับผม จังหวะล่างสุดนะครับ ผมจะพักไว้ หนึ่ง วินาทีนะครับ ทีนี้ในจังหวะ concentric คือจังหวะที่ผมดันนะครับ ผมจะระเบิดออกไปนะครับ บึ้มออกไปนะครับผม ถือว่าเป็น explosive นะครับ และผมจะไม่มีการค้างทิ้งไว้นะครับผม ผมจะมาต่อนะครับ สอง วินาทีปึ๊บนะครับ ค้างไว้ หนึ่ง วินะครับ และระเบิดตึ้มนะครับ ผ่อน สอง วินาที ค้างไว้ หนึ่ง วิ แล้วระเบิดตึ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคุ้นเคยแล้ว และมีพละกำลังที่ค่อนข้างดีแล้วครับ คุณสามารถใช้รหัสที่ สอง ได้ครับ นั่นคือ หนึ่ง ศูนย์ x ศูนย์ นะครับ คือผ่อนลงมา หนึ่ง วินาทีนะครับ ไม่ต้องค้างใน bottom pause ผมระเบิดออกไปเลยตึ้มนะครับ และจังหวะเหยียดสุดนะครับ คือไม่ต้องค้างเช่นกันครับผม ผ่อน หนึ่ง วินาที แล้วระเบิดตึ้มนะครับ ผ่อน หนึ่ง วิตึ้ม ตึ้มนะครับ นี่คือเป็นการฝึกเพื่อการเพิ่ม strength ครับผมนะครับทำให้คุณสามารถยกได้หนักมากขึ้นแล้วก็เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเพิ่มแรงนะครับผม อย่าเผลอไปใช้ในส่วนของ hypertrophy นะ ให้หันมาใช้ในส่วนของ strength ครับผม จะเหมาะสมกับการฝึกของคุณมากที่สุดนั่นเองครับ